สวัสดีครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหารายการ ช่องส่องพระบ้าน ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเปลือกหอยสุก ยุคปลายมา เข้ากล้องขยายกำลังสูง ให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ องค์นี้ออกเขียว ก้านมะลิเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานชายจีวรบางนะครับ เราดูซุ้มระฆังนี่โน้มเอียงพองามนะครับ เราก็จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาหรือเส้นประตูแก้วนะครับนี่ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงเราก็จะเห็นกันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆเราดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของท่านก็ เป็นระเบียบดีนะครับไม่สกปรกรกรุงรังนะครับ ส่วนด้านหลังเนี้ยเป็นลักษณะเหมือนกับ การ มีรอยหนอนด้นนะครับ รอยหนอนด้นเหมือน รอยปูไต่นะครับนี่ เราดูทุกมุมเลยนะครับนี่ ดูด้านข้างท่านก็ไม่สกปรกรกรุงรังดูเรียบร้อยนะครับดูแล้วสะอาดตานุ่มนวลตานะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเปลือกหอยสุก ถ้าเราเจออย่างนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะได้พิจารณา ด้วยใจอันแยบคายนะครับพิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงไปดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อว่าเราจะได้เห็น แล้วจะได้เป็น องค์ความรู้สำหรับของเรานะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ กล้องขยายกำลังสูง เข้าสู่กระบวนการให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อหา สาระเนื้อด้านในนะครับ ว่าเนื้อ พระที่ เราเห็นกันด้วยตาธรรมดาเมื่อ เข้าสู่กล้องขยายกำลังสูงแล้วเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ องค์เขียวก้านมะลิแห้งเลยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับ เราดูพระพักตร์ก่อนนะครับ พระพักตร์ท่านนี่เหมือนรูปไข่เลยนะครับเป็นวงรีเลยนะครับเพื่อนๆเราดูขยายกำลังสูงระยะไกลก่อนนะครับแล้วค่อยขยายกำลังสูงระยะใกล้นะครับเนี่ย เม็ดเขียวมันเม็ดหยกเลยนะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็เม็ดพระธาตุนะครับ ดูรูปทรงท่านนี่เป็นรูปวงรีเลยนะครับ เราดูเกศ นี้โคนเกศนี้ อวบเหมือนรูปทรงกลวยนะครับปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆังนะครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับเรามาดู เส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นขอบกระจกนะครับเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาหรือเส้นประตูแก้วที่เราเรียกกันนะครับ เราดูเนื้อด้านในซุ้มระฆังนะครับม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยดูงดงาม ดูไหลตกทั้งสองข้างนะครับ ดูนี่เขียวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ลักษณะ ดูพระอุระ หรือหน้าอกเนี่ยเป็นคลื่นเลยนะครับนี่ ปลายพระบาทนี่ก็ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่นะครับเพื่อนๆตรงกันนี้นะครับ เราก็จะเห็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับนี่ ริ้วจีวร ชัดเจนนะครับ เราดู ฐานนะครับ ฐานสิงห์นี่ลักษณะเป็นโคมฝานนะครับเราเห็นขาสิงห์ลำไรถูกต้องไหมครับเนี่ย ขาสิงห์ลำไร เราก็เห็นฐานหมอนรองสิงห์ เห็นไหมครับ ดูฉ่ำนวลนุ่ม นะครับ ฉ่ำนวลนุ่มเลยนะครับเพื่อนๆดูเนื้อด้านในนะครับ นี่คือเม็ดเขียวคล้ายกับเม็ดหยกนะครับนี่ สองเม็ดนี้นะครับ เรามาดูซุ้มระฆัง เป็นไงครับเพื่อนๆซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังด้านในนี่ม้วนเข้าไปด้านในนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมา ร่องรอยก้อนผงพุทธคุณดูเนื้อแห้งนะครับเพื่อนๆนี่ ดมแล้วเหมือนกับมีกลิ่นไม้แห้งนะครับองค์เนี้ย สัมผัสแล้วเหมือนกับมีกลิ่นไม้แห้งนะครับ เราดูนะครับเนี่ย ซุ้มระฆังนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุ ผุดขึ้นตามขอบนี่เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆมาดูด้านหลังกันนะครับ เรามาดูด้านหลัง เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเม็ดแดงนะครับเนี่ยเม็ดแดง เศษอิฐผสมก่อกำแพงเม็ดดำแล้วก็เม็ดหยกนะครับ ก้อนผงพุทธคุณนี่คือ เม็ดแดงนะครับ นี่คือ เม็ดพระธาตุนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ย อันนี้คือเม็ดเหล็กไหลเงินยวงนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ มหัศจรรย์ไหมครับเนี่ย คล้ายกับเป็นโลหะบางชนิดนะครับเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนะครับเนี่ยหนึ่งเม็ดตรงนี้นะครับ คลาสสิกมากเลยนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดหยกนะครับ เนื้อนี้แห้งกรอบเลยนะครับถูก แผ่นปูนหรือว่าถูกกระดานถูกโต๊ะดังคลิกๆเลยนะครับองค์เนี้ย นี่คือ เรียกว่าเม็ดหยกนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ดูเหมือนเนื้อขนมตุ๊บตับเลยนะครับเนี่ยเหมือนเนื้อขยาศาสตร์เลยนะครับ เราเห็นคราบแคลไซต์นะครับนี่เส้นผงพุทธคุณ ดูนะครับนี่เป็นไงครับ สวยงาม สวยงามนะครับนี่ เราเห็นเป็นก้อนผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็คราบแคลไซต์ขึ้นเรือนรางในองค์พระนะครับนี่ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ คล้ายกับเม็ดทองนะครับ มีทั้ง เม็ดมีทั้งเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็เม็ดทองคำนะครับเพื่อนๆองค์นี้ดูแล้ว เป็นไงครับนี่คือเม็ดทองคำนะครับเพื่อนๆเม็ดทองนะครับดูแล้วอลังการคลาสสิกมากเลยนะครับเนี่ยเม็ดทองนะครับ องค์นี้นะครับ เรามาดูด้านหลังอีกด้านนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นไงครับ รอยยุบรอยปิแยกรอยแตกออกนะครับนี่ เห็นไหมครับเม็ดดำนะครับ เนี่ยเม็ดหยกนะครับเพื่อนๆเนี่ยหยกเขียวแล้วก็ เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับนี่ เม็ดเรียกว่าดินสอเหลืองนะครับเพื่อนๆดินสอพองเหลืองนะครับนี่คลาสสิกไหมครับ องค์นี้คลาสสิกมากนะครับแล้วก็มาดู ด้านบนนะครับ ขอบข้างด้านบนนะครับเพื่อนๆมาดูขอบข้างด้านบนกันนะครับ ขอบข้างด้านบนนะครับนี่ สวยงามนะครับนี่เม็ดพระธาตุนะครับนี่เม็ดแดง เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ มันดูแล้วมันฉ่ำตามันนวลตามันแบบ สบายตานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับใสเป็นหินอ่อนเลยนะครับเนี่ยเม็ดเนี้ย นี่ก็คราบแคลไซต์นะครับ เราดูเห็น เป็นเหมือนผุยผงเหมือนเกล็ดหิมะนะครับคราบอนาโกไนต์นะครับเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างขอบด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ดูแล้วสวยงามนะครับ เป็นคลื่นเลยนะครับ ลักษณะการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับเนี่ย เม็ดแดงเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ มีเม็ดเหล็กไหลเงินยวง1เม็ดนะครับองค์นี้ เรามาดูระยะใกล้นะครับ ขยายระยะใกล้นะครับ กำลังสูงระยะใกล้เป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆเรามาดูไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ เราจะได้เห็นนะครับว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากสายตาของเราจริงๆนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไปเชื่อพวก เซียนนะครับ เชื่อตัวเราเองนะครับ ตัวเราเจอตัวเราเห็นเองนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ขยายใกล้สุดแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขยายใกล้สุดแล้วนะครับ เม็ดเขียวนะครับนี่ เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ เรามาดูระยะใกล้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆการม้วนหดเข้า ของซุ้มระฆังนะครับ ดูหน้าอกท่านนะครับในพระอุระ เป็นเส้นเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เนี่ยเหมือนกับมีเศษไม้เยื่อไม้ใยไม้บางชนิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเหมือนกับว่าเป็น ผงเกสรนะครับ ว่านมงคล108นี่ครับมีส่วนนะครับองค์นี้ เพราะว่าดูเนื้อนี่ฉ่ำเหมือนกับ ใบ เสมาเลยนะครับ ดูความฉ่ำของท่านนะครับเนี่ย ขาวฉ่ำนวลเลยนะครับเนี่ย เราดูด้านหลังอีกนะครับ ดูเม็ดแดงนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เรามาดูเม็ดใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลนะครับเพื่อนๆเม็ดเหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ คุณพระคุณเจ้าเลยนะครับเนี่ย ดูฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิวนะครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่ เม็ดหยกนะครับ เนื้อสมเด็จวัดระฆังเขาไม่เป็นสีเดียวกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย คล้ายกับเม็ดเหล็กไหลเงินยวงเหมือนกันนะครับเนี่ย คล้ายกับโลหะบางชนิดนะครับเนี่ย ดูกล้องระยะใกล้ถึงจะเห็นชัดนะครับนี่ เหมือนกับก้อนเหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่แล้วก็เม็ดหยกนะครับ เม็ดพระธาตุขึ้นเกลอะเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับในองค์นี้ตกอกตกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ